Honda City สองพันยี่สิบห้า ยังคงสืบทอดความเป็นหนึ่งในรถซีดานขนาดกระทัดรัดที่ได้รับความนิยมและเชื่อถือได้มากที่สุดในตลาด โดยมอบความสมบูรณ์แบบของสไตล์ความสะดวกสบายเทคโนโลยีและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ขับขี่ในเมืองและครอบครัว รุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการที่เปลี่ยนแปลงไปของผู้ขับขี่สมัยใหม่ โดยเน้นประสิทธิภาพการใช้น้ำมันที่ดียิ่งขึ้น ความปลอดภัยขั้นสูงและประสบการณ์การขับขี่ระดับพรีเมียมที่เหนือความคาดหมาย ในสภาพตลาดรถยนต์ที่มีการแข่งขันสูง Honda ได้พัฒนา City สองพันยี่สิบห้า ให้ยังคงเป็นตัวเลือกที่แข็งแกร่งด้วยการอัปเดตดีไซน์ ขุมพลัง และเทคโนโลยีภายในรถอย่างครบถ้วน ตั้งแต่แรกเห็น Honda City สองพันยี่สิบห้า สะดุดตาด้วยดีไซน์ภายนอกที่ปรับโฉมใหม่ กระจังหน้าที่ดูดุดันยิ่งขึ้นไฟหน้าเลดที่เพรียวบางและกันชนที่ออกแบบใหม่ให้ความรู้สึกสปอร์ตแต่ยังคงความหรูหรา เส้นสายของตัวรถไหลลื่นตั้งแต่ด้านหน้าจรดด้านท้าย สร้างความรู้สึกเคลื่อนไหวแม้ยามจอดอยู่กับที่ ล้ออัลลอยถูกออกแบบใหม่ให้เข้ากับสไตล์ของตัวรถพร้อมคงประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ ส่วนท้ายได้รับการปรับโฉมเล็กน้อยด้วยไฟท้ายที่คมชัดขึ้นและฝากระโปรงท้ายที่ดูหรูหราทันสมัย ใต้ฝากระโปรง Honda มีตัวเลือกเครื่องยนต์หลากหลายตามตลาด รวมถึงเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรแบบธรรมดาและรุ่นไฮบริดที่ผสมผสานพลังงานเบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อมอบความประหยัดเชื้อเพลิงที่ยอดเยี่ยมโดยไม่สูญเสียสมรรถนะ เครื่องยนต์เบนซินให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้าให้สมดุลระหว่างกำลังและความประหยัดที่เหมาะกับการขับขี่ในชีวิตประจำวัน ส่วนรุ่นไฮบริดยกระดับขึ้นไปอีกขั้นด้วยการประหยัดน้ำมันที่ดีกว่า การปล่อยมลพิษต่ำกว่าและการเร่งความเร็วที่นุ่มนวลเหมาะสำหรับผู้ขับขี่ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ทั้งสองรุ่นจับคู่กับเกียร์ ซี วี ที ที่ได้รับการปรับปรุงเพื่อการเปลี่ยนเกียร์ที่ราบรื่นและการขับขี่ที่สะดวกสบายทั้งในเมืองและทางหลวง ภายในห้องโดยสารของ Honda City สองพันยี่สิบห้า ผู้ขับขี่จะได้สัมผัสกับความกว้างขวางและหรูหรามากกว่าที่เคย วัสดุคุณภาพสูงพื้นผิวสัมผัสนุ่มและการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ สร้างบรรยากาศที่น่าพึงพอใจสำหรับทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ระบบ Infotainment ถูกอัปเกรดด้วยหน้าจอสัมผัสความละเอียดสูงขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สาย Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมความสามารถสั่งงานด้วยเสียงที่ดียิ่งขึ้น มาตรวัดดิจิทัลให้ข้อมูลการขับขี่อย่างชัดเจนและปรับแต่งได้ ฟีเจอร์เพิ่มเติมอย่างแท่นชาร์จไร้สาย ระบบปรับอากาศอัตโนมัติและระบบเสียงขั้นสูงช่วยยกระดับประสบการณ์การขับขี่ ความปลอดภัยยังคงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของ Honda โดย City สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมชุดเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda Sensing รุ่นล่าสุดรวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเบรกฉุกเฉินลดการชนระบบช่วยป้องกันรถออกนอกเส้นทาง และระบบจดจำป้ายจราจรฟีเจอร์เหล่านี้ทำงานร่วมกันเพื่อช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุและเพิ่มความมั่นใจตลอดการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่ง ระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพ และโครงสร้างตัวถังที่แข็งแกร่งเพื่อปกป้องผู้โดยสารอย่างสูงสุด ความเป็นประโยชน์ใช้สอยได้รับการปรับปรุงด้วยพื้นที่ภายในที่กว้างขึ้น และช่องเก็บของที่ชาญฉลาด เหมาะสำหรับครอบครัวเบาะหลังมีพื้นที่วางขากว้างขวาง และสามารถพับได้เพื่อเพิ่มความจุในการเก็บสัมภาระ ระบบช่วงล่างได้รับการจูนใหม่ให้ดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้นพร้อมคงความมั่นคงและการควบคุมที่แม่นยำ บนท้องถนน Honda City สองพันยี่สิบห้า มอบประสบการณ์การขับขี่ที่นุ่มนวล พวงมาลัยตอบสนองฉับไวและการทรงตัวที่ยอดเยี่ยมไม่ว่าจะขับขี่ในเมืองที่พลุกพล่านหรือเดินทางไกลบนทางหลวง รถให้ความรู้สึกคล่องตัวและมั่นใจ รุ่นไฮบริดเพิ่มความนุ่มนวลด้วยการขับขี่เงียบจากมอเตอร์ไฟฟ้าในความเร็วต่ำ ทำให้การเดินทางผ่อนคลายมากขึ้น และประหยัดน้ำมันได้ดีกว่าเดิม ช่วยให้ขับขี่ได้ไกลขึ้นโดยหยุดเติมน้ำมันน้อยครั้ง ด้านเทคโนโลยี Honda City สองพันยี่สิบห้า ยังมาพร้อมระบบเชื่อมต่อขั้นสูงอย่าง Honda Connect ที่ให้ผู้ขับสามารถเข้าถึงฟังก์ชันต่างๆของรถผ่านสมาร์ทโฟน เช่นตรวจสอบสถานะรถติดตามการใช้น้ำมัน และค้นหารถในลานจอดที่มีผู้คนหนาแน่น การอัปเดต โอ ที เอ ช่วยให้ระบบ Infotainment และความปลอดภัยทันสมัยอยู่เสมอโดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ โดยรวม Honda City สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นในฐานะรถซีดานที่หลากหลาย ฟีเจอร์ครบครันและเชื่อถือได้ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ขับสมัยใหม่อย่างสมบูรณ์แบบ ผสมผสานดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวเครื่องยนต์ประหยัดพื้นที่กว้างขวาง และเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง ทำให้เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของเซกเมนต์นี้สำหรับผู้ที่มองหารถซีดานที่คุ้มค่าโดยไม่ลดทอนความสวยงาม หรือเทคโนโลยี Honda City สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เพื่อรับชมรีวิว รายละเอียดสเปค และฟีเจอร์ของรถรุ่นล่าสุด รวมถึง Honda City สองพันยี่สิบห้า อย่างละเอียด อย่าลืมกดติดตาม เจ ดี เอ็ม เอ ยู ที โอ เอส ที่เรานำเสนอคอนเทนต์ยานยนต์ที่ครอบคลุมสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถ และผู้ซื้อในประเทศไทย และทั่วโลก